โดยวันนี้ทางเจ้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าค่ะทหารร้อยรอห้าศูนย์สองหนึ่งและก็เจ้าที่ตชดสี่สามเจ็ดยังคงสนธิกำลังร่วมกันออกลาดตระเวนพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศควบคู่กันไปเรียกว่าลาดตระเวนกันทั้งกลางวันและก็กลางคืนค่ะเพื่อสกัดกั้นการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองของผู้คนรวมทั้งในส่วนของแรงงานไทยและก็ต่างด้าวขณะเดียวกันนะคะก็ป้องกันการลักลอบขนสิ่งของผิดกฎหมายอีกทั้งในช่วงนี้นะคะสถานการณ์การระบาดที่เกิดขึ้นในมาเลเซียก็ยังคงไม่คลี่คลายค่ะและทางรัฐบาลมาเลเซียก็ยังคงประกาศขยายเวลาล็อกดาวน์ประเทศออกไปอีกเป็นรอบที่สามติดต่อกันหลังประกาศล็อกดาวน์นะคะในรอบวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งคาดว่าอาจจะใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เนื่องจากยอดผู้ติดเชื้อในมาเลเซียยังคงพุ่งสูงอยู่ที่วันละประมาณ สี่ถึงห้าพัน คนซึ่งทางฝ่ายความมั่นคงฝั่งไทยก็ยังคงเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันทางด้านพันเอกอนุพันธ์กนสูตรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าระบุค่ะว่าขณะนี้ทางทหารได้มีการจัดเตรียมกำลังนะคะเพื่อรับมือในช่วงสถานการณ์การระบาดทั้งภายในและรวมถึงต่างประเทศอย่างเพื่อนบ้านมาเลเซียที่มียอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงแบบรายวันโดยได้มีการเสริมกำลังทหารจากกองกำลังเทพสตรีเข้ามาช่วยอีกส่วนหนึ่งในการลาดตระเวนนะคะพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียซึ่งจังหวัดสงขลาติดสามอำเภอก็คือสะเดานาทวีและก็สะบ้าย้อยอีกทั้งมีการเตรียมกำลังพลของหน่วยอีกส่วนหนึ่งในการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดรวมทั้งการเข้าให้การสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนตามที่หน่วยงานต่างๆร้องขอค่ะซึ่งทางกองทัพก็บอกว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนนะคะในการดูแลและก็ป้องกันการระบาดอย่างเต็มที่ โดยวันนี้ทางเจ้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าค่ะทหารร้อยรอห้าศูนย์สองหนึ่งและก็เจ้าที่ตชดสี่สามเจ็ดยังคงสนธิกำลังร่วมกันออกลาดตระเวนพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศควบคู่กันไปเรียกว่าลาดตระเวนกันทั้งกลางวันและก็กลางคืนค่ะเพื่อสกัดกั้นการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองของผู้คนรวมทั้งในส่วนของแรงงานไทยและก็ต่างด้าวขณะเดียวกันนะคะก็ป้องกันการลักลอบขนสิ่งของผิดกฎหมายอีกทั้งในช่วงนี้นะคะสถานการณ์การระบาดที่เกิดขึ้นในมาเลเซียก็ยังคงไม่คลี่คลายค่ะและทางรัฐบาลมาเลเซียก็ยังคงประกาศขยายเวลาล็อกดาวน์ประเทศออกไปอีกเป็นรอบที่สามติดต่อกันหลังประกาศล็อกดาวน์นะคะในรอบวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งคาดว่าอาจจะใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เนื่องจากยอดผู้ติดเชื้อในมาเลเซียยังคงพุ่งสูงอยู่ที่วันละประมาณ สี่ถึงห้าพัน คนซึ่งทางฝ่ายความมั่นคงฝั่งไทยก็ยังคงเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันทางด้านพันเอกอนุพันธ์กนสูตรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าระบุค่ะว่าขณะนี้ทางทหารได้มีการจัดเตรียมกำลังนะคะเพื่อรับมือในช่วงสถานการณ์การระบาดทั้งภายในและรวมไปถึงต่างประเทศอย่างเพื่อนบ้านมาเลเซียที่มียอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงแบบรายวันโดยได้มีการเสริมกำลังทหารจากกองกำลังเทพสตรีเข้ามาช่วยอีกส่วนหนึ่งในการลาดตระเวนนะคะพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียซึ่งจังหวัดสงขลาติดสามอำเภอก็คือสะเดานาทวีและก็สะบ้าย้อยอีกทั้งมีการเตรียมกำลังพลของหน่วยอีกส่วนหนึ่งในการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดรวมทั้งการเข้าให้การสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนตามที่หน่วยงานต่างๆร้องขอค่ะซึ่งทางกองทัพก็บอกว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนนะคะในการดูแลและก็ป้องกันการระบาดอย่างเต็มที่